Yo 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 what's up everybody วันนี้เดี๋ยวเราเข้ามา donate พี่มาลีกันหน่อยนะครับผมเนื่องในโอกาสที่ผมเพิ่ง1 ล้าน sub นะครับ ก็เลยมาขอกำลังใจกับพี่ชายหน่อยแล้วก็แวะเอากุ้งมาปล่อยด้วยนะครับผมเพราะว่าผมเพิ่งทำกระแสกุ้งติดหนึ่งในแมลงไปนะครับทุกคน2หมวดเลยหมวดทั่วไปแล้วก็หมวดเกมด้วยเหลือเชื่อจริงๆนะ
พี่ครับพี่ครับ กุ้งชื่อแม่พี่ใช่ไหมคะ
กุ้งแม่มึงดิกุ้ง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 แม่มึงดิก่อนจะเข้าไปดูครับกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยถ้าทำตามนั้นแล้วก็ ไป มาฮะ
ริวเซงกาดอะ
โดเนทปล่อยกุ้งมาลีสวยมาก เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กุ้ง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 
เป็นอาตาลันต้า
กุ้งกุ้ง
โย
กุ้งกุ้ง
กุ้ง
กุ้ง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 
กุ้งไหนครับ
กุ้งกุ้ง
เดี๋ยวพี่เอาให้นะรอ
กุ้งไหนครับ
กุ้ง WKC อ่ะ
กุ้ง
เรียกอะไรหรอ
งงดิ
สัตว์
ไม่ฟังริวเอ็ก
40 40จัด
มันเลยจะขอ
เล็กซัสอยู่ที่เซียวนะพี่เดี๋ยวเซียวมาให้
no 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 กุ้ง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 งงดิ
กุ้ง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 งงดิ
กุ้งไหนกุ้งสุดที่ราชหรือเปล่า เรียกอะไรเนาะ
เลข
ไอ้ยังมึงดูเมนดิ กุ้งกุ้งกุ้ง
มาลี เฮ้ยมีคนเป็นกุ้งมีคนเป็นกุ้งมาว่ะ
มีคนเมนกุ้ง
กุ้งอะไรมึงกุ้งเฮียอะไรไอสัตว์รู้มากนะไอสัตว์กุ้งพ่อมึง กุ้งแม่ เหี้ย
เราไม่ต้องเมนเราไม่ต้องเมน
นี่
กุ้งชื่อพ่อพี่ตา
นะที่ผมขายเอาให้นะ
เมนกุ้ง
คันนี้เหลือคันนี้พี่มีได้มาแค่
กุ้งอีกดอกนึงนะ
อะไรเงี้ย
เดี๋ยวกูกุ้ง
รักแม่
เรื่องอะไรก็อย่าลืมบอกเลย
กุ้งคืออะไรวะแชท
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ไปอีกดอกนึงอีกดอกนึง
ครับ
เอากี่ตัวดีรอบนี้
เลยครับ
30 ตัว กุ้งอะไรวะแชทกุ้งอะโวคาโด what กุ้งกุ้งกุ้ง ลั่นลั่นหมาแล้ว
กุ้ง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 
มันลั่นได้หลายคนอยู่
กุ้งอ่าวงงดิ
อะไรนะน้อง
มันลั่นได้หลาย
เฮ้ยมาแล้วคนอื่น
กุ้ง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 แหม่มผีรานหีเคียวรีต้องเก่า
ชวนเอ็มดีซ้อมอยู่
ไอ้สัตว์เริ่มแล้วใครน้องกุ้ง
เดี๋ยวค่อยซ้อมเดี๋ยวค่อยซ้อมเดี๋ยวพี่ไปซ้อมด้วย
ไอ้โด30ทำเมินนะตามาแล้ว
ในชีตผมไม่มีจดไว้นะพี่ พี่มีด้วยเหรอคันนั้นอะ
คนนึงกูดูวันเก่าอ่ะเผื่อมี
เฮ้ย ไม่อ่าน อ๋อ ปิดเสียงไว้
ทำไมยินดูนี่มาแต่กุ้ง ทำไมยินดูนี่มาแต่กุ้ง
พวกซูเปอร์อะไรอย่างงี้ผมก็ไม่รู้ไม่ได้
ผมเพิ่งล้าน sub
เดี๋ยวผมส่งให้
ตอนให้แม่งกับ 20 ตอนกลับแม่งเหลือ
ดีใจกับผมหน่อยครับเนาะอวยพรให้ผมหน่อยครับ
2 A 2052
นี่แบบว่า feel แบบรุ่นพี่
รอทัก Discord พี่มาหน่อยดิส่งไหม
ครับเฮีย
รอมีชีตเก่าอยู่ไหมว่ามีคันไหนบ้าง
เนาะ หน่อยครับเฮียนี่
21เนี่ยจะดีดเงินผมแหละ
ไม่มีพี่ผมว่ามีแค่อันเก่าเลย
นี่ไป
ผมเพิ่งลาทับอวยพรให้หน่อยครับ
ได้เหรอ
เฮีย ขอให้น้องสู้ต่อไปน้องชายอย่าท้อ2 ล้าน sub รอน้องอยู่สู้ๆเก่งมากน้องทำถึงล้านแล้วทำถึง2 ล้านเลย
โอ้ย เอาว่าพี่มาลีก็พูดดีกับเพื่อนโอ้ยกุ้ง
เอาสวัสดี
พี่เปา
ยินดีด้วยครับนี่แชทเขาก็น่ารักนะ
ไอออดี้ไอออดี้งงหมดเลย
ใครครับนี่ทำเกี่ยวกับอะไรครับเฮ้ยแชทชวนผมคุย
มีพี่ อันนี้แหละพี่ R เนี่ยพี่
กุ้งกุ้งกุ้ง
เยอะอะ
20
15 บวกกับ 20 บาทถ้ารวมบอลเลอร์ไปด้วยอะ
กุ้ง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 ลองหาดูครับ
ตอนนี้รวมไหมวันแรกผมตามในกลุ่มแล้วอะได้มาน้อยอะ
ตอนนี้คือผมได้
ไอ้เหี้ย
ที่แน่ๆผมได้4 คันอยู่เลย 5 คันหลุยเอามาให้แล้ว1
กุ้งอีกแล้ว
คัน
กุ้ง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 
ซูเปอร์แล้วก็
กุ้งรักแหม่มนะ
ตามอยู่ไอ้เต่าอะ
ไอหลุยมึงเรียกมายังอ่ะถามเลย
ตามมันน่าจะได้ประกอบอยู่คันละพี่รถของ
ไม่ใช่
ชอบอ่ะไอ้หน้าพี่เขาแม่ง
แก๊งนั้นอ่ะอะไรอ่ะ
คืนเงินแล้วอะ
โคตร
อ๋อคืนเงินแล้วไม่ต้อง ปล่อยเขาเลย
ตามออดี้ได้อีกคันหนึ่งนะพี่
ขำจนสติจะเสีย
ออดี้อยู่กับใครกระเตาอ่ะ ยังพี่ยังไม่ได้ขายรถอ่ะ
กุ้งนี่มันใครวะ
กุ้งชื่อแม่พี่ใช่ไหมคะ
อย่าสแปมดี
กุ้งกุ้งกุ้ง
กุ้ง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 แม่มึงดิสัตว์ปวดหัววะ
แล้วก็ยังมีพวกไอ้
ขำจนปวดหัวเลย
R8
กูฮาจัดอะสมองกูปิ้นเลยเนี่ย
ต้องรอยเจต้องรอยเจ
เนี่ยเหลือกบอีก
จิบน้ำร้อนแม่ง
เยอะเยอะ GTB กบอะไรเยอะ
ตอนมันต้องตามพี่ถ้าเราไม่ตามมันก็ลืมอ่ะ
เฮ้ยพี่เปาอะ
น่าจะมี R8 ด้วยแหละน่าจะมี
Yeah
มันมั่วหมดเลยอยู่กับไอเวฟ ต้องรอเจฝ่ายทิกเก็ตดิ
I have CPU ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ ใครชอบใครถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับผมวันนี้เข้ามา donate พี่มาลีนะครับเพราะว่าเพิ่ง1 ล้าน sub นะครับทุกคนอย่าลืมยินดีกับผมด้วยนะครับประมาณนี้ครับเจอกันครับรักทุกคนมากๆ bye คลิปยังไม่ได้ตัดจบนะครับตอนนี้สมาชิกก็ ผู้ทรงเกียรติที่สมัครสมาชิกมานะครับแล้วก็ ขอบคุณมากเลยที่สมัครสมาชิกกันนะครับโอ้โหคนนี้นี่โหดมากเลยนะครับนี่คนนี้โหดมากชื่อเบิ่มเลยนะครับเนี่ยราคา 1,500 บาทนะครับผมอย่าลืมขอบคุณเขาด้วยนะครับสวัสดีเขาด้วย ไลฟ์สดทุกๆวัน6 โมงครับยกเว้นวันอาทิตย์เจอกัน bye